สวัสดีครับผมสวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับผมนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งผักหายากอีกชนิดหนึ่งครับนี่ครับดอกเหลืองๆครับ พี่น้องว่ามันผักหยังครับ ครับดอกเหลืองๆนะครับ ดอกสีเหลืองนะครับ ครับ ผักหายากครับ ครับดอกสีเหลืองนะครับ ครับให้ทายกันเข้ามาครับว่ามันผักหยังครับ นะครับ ดอกสีเหลืองๆเนี่ยครับ ครับ ผมก็จะเอาไปเป็นแนวนำครับ
หนักเลย ยกบ่ได้เลย พี่เต้แดดก็บ่ให้บ่มีบ่มีดอกประเทศไทยนี่เจ็ดสิบบาทยังได้สองอัน เดี๋ยวอ่อนหายเลย ติดนี่ก็บ่ยอมจ่าย
ครับเบิ้งเบิ้งเด้อครับเด้อ
บ่กล้าโทรมาหาอีก
คิดว่าผักหยังครับ ผมจะเอาไปปลูกคือกันครับเฮ็ดพันธุ์ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ